ลุ้นข่าวดีแดนแพตตี้ลงรูปดินเนอร์พร้อมหน้าผู้ใหญ่สองครอบครัว กลับมามีภาพหวานมากขึ้นเรื่อยๆอีกแล้วสำหรับคู่รักมาราธอนอย่างหนุ่มแดนวรเวชดานุวงศ์กับแฟนสาวแพตตี้อังสุมารินศิลาภัทรศักดิ์เมธาหลังจากโมเมนต์หายไปช่วงหนึ่งจนทำหลายคนใจหาย ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็เพิ่งมีทริปไปเที่ยวทะเลด้วยกัน และภาพน่ารักน่ารักล่าสุดที่ทั้งคู่พากันไปดินเนอร์ริมแม่น้ำถ่ายรูปคู่น่ารักน่ารักลงอินสตาแกรมทั้งคู่ โดยทางด้านแดนได้โพสต์แคปชั่นไว้ว่า ปิดกล้องหนังแล้วพักผ่อนได้ นอกจากความหวานของคู่แล้ว ก็ยังเห็นความน่ารัก อบอุ่นเราว่าผู้ใหญ่ของสองครอบครัวมาด้วย อุ๊ย ช่วงนี้เห็นโมเมนต์สองครอบครัวด้วยกันบ่อยๆ หรือจะมีลุ้นข่าวดีเร็วๆนี้นะ ขอขอบคุณภาพ IG @pattyang IG @danvorawet ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งก็ด้วยนะคะ